ศิลาที่ตกมาจากฟ้าต้องเป็นสมบัติจากสวรรค์อย่างแน่นอน ข้าต้องเป็นคนที่ได้สมบัติชิ้นนี้ ข้าเจอมันก่อน เจ้านั้นไม่มีสิทธิ์ เฮ้ย ปีศาจ สิ่งนี้มันปีศาจแน่ๆ หนีเร็วพวกเรา หนีเร็ว
สามวันต่อมา ข้าไม่คิดเลยว่าข้าตามหาฉางเอ๋อมาสามวันแล้ว แต่ข้ายังหาฉางเอ๋อไม่เจอเลย ตอนนี้เหลือเวลาอีกสองวันเท่านั้น ดังนั้นข้าจึงต้องไปที่ศาลาแห่งโชคชะตาเพื่อตามหาข่าวของนาง
ศิลาที่ตกมาจากฟ้า เพลิงรอบศิลานั้นกำลังดับแล้ว พวกเราต้องรีบแล้วล่ะ ว่ากันว่าวีรบุรุษทั้งห้าแห่งทางสายธรรมได้สังเกตการศิลาก้อนนี้อยู่ หรือว่าพวกเราจะไปแจมด้วยดีนะ
ศิลาที่ตกจากท้องฟ้าเหรอ ขอโทษที่รบกวนนะพี่ชาย ที่พวกท่านกำลังคุยกันเกี่ยวกับศิลาที่ตกจากฟ้าเมื่อสามวันก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ เรื่องนี้กำลังเป็นข่าวใหญ่ในหมู่ของทางสายธรรมเลยล่ะ
ข้าสนใจศิลาที่ตกจากฟ้านั้นมาก พี่ชายช่วยพาข้าไปด้วยได้ไหม และใครก็ตามที่นำทางให้ข้า ของสองชิ้นนี้จะเป็นของท่าน
ตกลงตามข้ามา ชายผู้นี้เป็นคนที่มาจากตระกูลที่ร่ำรวยที่ชอบเที่ยวเล่น เขานั้นไม่ได้แข็งแกร่งแต่ร่ำรวย ข้าจะฆ่าเขาและเอาหินวิญญาณของเขาไป ฟังนะน้องชาย เราจะนำลูกน้องของเขาไปขายที่ตลาด คงได้กำไรอย่างงามแน่เลย
ไอ้เจ้าพวกนี้ขนาดอยู่ต่อหน้าข้าแท้ๆยังแสดงออกขนาดนี้ นี่สินะ ที่เขามีคำที่ว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ แต่ก็เอาเถอะ ตอนนี้พวกเขายังมีประโยชน์กับข้าอยู่แล้วนะ แต่เมื่อไหร่ที่พวกเขาหมดประโยชน์แล้วก็ข้าก็จะปลีกตัวออกมาทันที ทำไมท่านพี่ทั้งสองยังไม่ออกเดินทางอีกล่ะ
เฮ้ย ใครเป็นพี่ของเจ้ากัน ทิ้งของมีค่าทั้งหมดไว้ แล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า
หาง่ายๆไม่เลือกเดิน พวกเจ้าดันแส่หาความตาย
อ้า
บอกทางของศิลานั่นให้ข้าซะ และข้าจะไว้ชีวิตเจ้า
ข้าข้าจะบอกแล้ว สถานที่ที่ศิลาตกอยู่ อยู่ห่างจากที่นี่ไปทางทิศตะวันออก ห้าพัน ไมล์ โปรดอย่าฆ่าข้าเลยขอรับ
ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า แต่ไม่ได้บอกว่าลูกน้องของข้าจะปล่อยเจ้าไป นาจารีบเก็บกวาดแล้วออกเดินทางกันเถอะ
ตามบัญชาขอรับ
สถานที่ที่ศิลาตก
สองในห้าของวีรบุรุษฝ่ายธรรมะ และสามในเก้าของทางสายอธรรม ได้มาที่นี่แล้ว ดูเหมือนว่าศิลาที่ตกมาจากฟ้าจะเป็นเหตุทำให้เกิดการนองเลือด พวกเรามาที่นี่เพื่อดูสิ่งสนุกสนุกอยู่แล้ว และเป้าหมายของพวกเราคือการเก็บศพ ถ้าศิลาชิ้นใหญ่นี้แตกเป็นชิ้นเล็กๆ เราก็แค่เก็บมันก็เท่านั้นเอง ปรมาจารย์ของนิกายเป่ยเสี่ยวเฟิง ท่านหูหยูอยู่ที่นี่แล้ว ข้าไม่คิดว่าศิลาจากฟากฟ้าจะเป็นเหตุให้เกิดความคึกคักเช่นนี้ ตอนนี้ปรมาจารย์หูอยู่ที่นี่แล้ว ทำไมเราไม่ให้ปรมาจารย์หูตั้งกฎไม่ให้ทุกคนที่นี่ต่อสู้นองเลือดกันล่ะ
ผู้ดูแลวัดแห่งเย่เย่เสินจง เชี่ยไฉ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครที่แข็งแกร่งกว่า ก็จะได้ศิลานี้ไปครอง นิกายเฮชา เสี่ยวกุ้ยโจว ตั้งกฎเหรอไร้สาระ
โอ้จริงหรือ ตอนนี้ข้าแข็งแกร่งสุดในเป่ยเสี่ยวเฟิง ดังนั้นนิกายเป่ยเสี่ยวเฟิงจะขอรับศิลานี้ไปแล้วนะ ใครที่กล้ามายุ่ง ข้าจะฆ่าไม่เลี้ยง แหมแหมนิกายเป่ยเสี่ยวเฟิงช่างน่าเกรงขาม ข้าที่มาจากนิกายประตูอเวจีรู้สึกเกรงกลัวเลยละ ถ้าปรมาจารย์ของนิกายเป่ยเสี่ยวเฟิงพูดเช่นนั้น ก็รวมข้าด้วยสินะ พวกท่านทั้งหลาย ไซอันหลางและจินวู่หุย สองคนนี้อยู่ในลิสต์รายชื่อของเหล่าอัจฉริยะได้อยู่ที่นี่แล้ว ตอนนี้หูหยูได้เจองานยากเข้าแล้ว อัจฉริยะของฝ่ายธรรมะและอธรรมได้มาอยู่ที่นี่แล้ว ถ้าข้าสามารถแยกพวกเขาออกจากกันได้ ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น งั้นพวกเราก็ทำให้เต็มที่
ดูน่าสนุกดีนะ
ฝ่าบาทดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะสู้กันว่าใครจะได้ศิลาก้อนนี้ไปขอรับ
ให้พวกเขาสู้กันไป พวกเราจะรออีกสักหน่อย ระบบอีกนานแค่ไหนที่ฉางเอ๋อจะตื่นขึ้น อย่างเร็วที่สุดก็คืนพรุ่งนี้
ฝ่าบาทพวกเราจัดการคนพวกนี้เลยดีไหมขอรับ
อย่าพึ่ง ถ้าเจ้าจัดการพวกเขาตอนนี้ ข้าเกรงว่ามันจะดึงดูดคนที่แข็งแกร่งเข้ามาได้ หืม นิกายประตูอเวจีก็ส่งคนมางั้นเหรอ ว่าแต่เขาดูคุ้นหน้าแปลกๆแฮะ
โอ้พระเจ้านั่นมันฉินจุน ทำไมเจ้าปีศาจนั้นมาอยู่ที่นี่
ข้าจำได้ว่ามีภารกิจรองที่ให้นำอัจฉริยะมาเป็นลูกน้องใช่ไหม ตอนนี้ข้าเริ่มเบื่อๆแล้ว เลยขอคุยกับเขาละกัน โย่ เจ้าเองเหรอ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ทำไมท่านมาอยู่ที่นี่
ศิลานั้นต้องเป็นของข้า
มันจบแล้วด้วยการแทรกแซงของเจ้าปีศาจนี่ทำให้นิกายประตูอเวจีล่มสลาย
เดี๋ยวสิ มาคุยกันก่อน
ไม่ละ นี่ฝ่าบาทอุตส่าห์เอ่ยปากชวนเจ้า นั่นสินะ มันจะดูเสียมารยาทถ้าข้าไม่ไป
พรสวรรค์ของเจ้านั้นสูงเลยทีเดียว นิกายประตูอเวจีคงจะไม่เหมาะกับเจ้าสักเท่าไหร่ เจ้ารู้ไหมว่าขั้นอะไรเหนือกว่าขั้นเซียนทองคำ มันเป็นขั้นที่หัวหน้านิกายของเจ้าไม่สามารถเอื้อมถึงได้ นี่ข้าไม่ได้โม้นะ อัจฉริยะเช่นเจ้าควรจะมาอยู่กับอาณาจักรต้าฉินของเรา อาณาจักรต้าฉินแห่งดินแดนของจอมมาร
เสียงมังกรคำรามหรือ ลมหายใจนี่คือ มันมันจบแล้ว มันจบสิ้นแล้ว อย่ากลัวไปเลย หงฟงและคนอื่นๆแข็งแกร่งมาก เขาคือพ่อของข้า พ่อของเจ้างั้นเหรอ งั้นเขาก็คือราชามังกรทะเลจีนใต้งั้นเหรอ อ่ะหลงหนี อย่า แย่แล้ว หลงหนีถูกราชามังกรทะเลจีนใต้ จับตัวไปแล้ว รีบไปแจ้งนายท่านเร็ว
To get away, to see you again, see you again.